สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ในเดือนมิถุนายนปี 2565 นี้นะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นกต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้การ support ช่องของเรานะคะ เรามาดูพลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยค่ะ พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง The Emperor นะคะ ตัวคุณยังมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับใครสักคนหนึ่งอยู่นะ หรือตัวคุณเองอาจจะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณนะ คุณอาจจะดิวหรือคุยกับชาวธาตุน้ำก็ได้นะ กรกฎพิจิกมีนค่ะ คนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ ชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ หรือเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษนะ ตัวคุณเองอะค่ะ ในช่วงนี้อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ คุณน่าจะมีความสุขอยู่กับสิ่งรอบข้างนะคะ อยู่กับเพื่อนๆของคุณนะคะ ในช่วงนี้คุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ดูมีพลัง ดูมีความสุขนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีการช่วยเหลือแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ความรู้สึกของคุณ คุณยังรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ แต่คุณอาจจะไปสนใจอย่างอื่นแทนนะคะ ประมาณนี้นะ พลังงานของคุณ นกรู้สึกว่าคุณยังมีความรักความรู้สึกที่ดีให้กับใครบางคนหนึ่งอยู่ แต่คุณเหมือนกับว่าคุณเปลี่ยนโฟกัสอะค่ะ มาโฟกัสเรื่องงานเรื่องของตัวเองอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ แต่คนคนนั้นก็ยังสำคัญกับคุณนะคะ คุณยังรู้สึกดีกับเขามากๆนะคะ เดี๋ยวนกขอขยาย6เหรียญหน่อยค่ะคุณกำลังลงทุนนะคะ หรือว่าทุ่มเทกับเรื่องงานเรื่องความสำเร็จนะคะ ในชีวิตของคุณนะ แต่เรื่องของความรักอะ่ะ คุณก็มีแหละ แต่เหมือนคุณไม่ได้ไปโฟกัสเท่าไหร่นะคะ ขึ้น The Chariot นะคะ คนไกลต่างถิ่นต่างชาตินะคะ คนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ คนคนนี้คนในเครื่องแบบนะคะทหารราชการตำรวจนะคะ ได้นะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ พลังงานของคุณมีความสุขนะ มีความสุขมากๆนะคะ คุณมีการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ พลังงานของเขานะคะ Five of Swords The Wheel of Fortune Five of Wands นะคะ แล้วก็ Knight of Cups พลังงานของเขาเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ พูดไปแล้วเนาะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ตัวเขาเองอ่ะก็เหมือนกับถอดใจกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ อาจจะเจอกับอุปสรรคนะคะ ปัญหา ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา เหมือนเขากำลังเผชิญอยู่กับ อะไรบางอย่าง แล้วเขาก็ต่อสู้ เขาไม่ได้ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ คนคนนี้ นะ แต่เหมือนเขาก็เหนื่อย เขาก็ท้อแท้นะคะ อะไรที่สู้ไหวเขาก็สู้ อะไรที่สู้ไม่ได้ก็เหมือนถอยออกมาก่อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยนะ 5 ดาบ ถ้าคุณและเขาเจอกับอุปสรรคนะคะ ณ ตอนนี้ต่างคนต่างอาจจะถอยออกมานะคะ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของตัวเองเป็นหลักก่อนนะคะ ตัวเขาเองยัง นกว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ คนคนนี้ยังรักคุณอยู่นะ ขอดูหน่อยค่ะว่า เขานะคะ รู้สึกอย่างไรกับคุณ ต่อให้เขาทำงานนะคะ เขาทำงาน เขา เหมือน อาจจะไม่ได้คุยกันอย่างที่บอกบางท่านบางคนมีการถอยออกจากความสัมพันธ์กันไปแล้วนะ เขาส่องคุณ เขาดูคุณนะคะ เขายังคิดถึงคุณ เขาได้เห็นคุณแล้วเขาเหมือนกับเขามีความสุขอะค่ะ นะ หรือว่าเขาเห็นคุณมีความสุข เขาก็มีความสุขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ คนคนนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารอคุณเสมอนะคะ หรือว่าคุณยังเป็นคนที่สำคัญกับเขามากๆนะ เขายังให้ความสนใจคุณเสมอนะคะ แต่ช่วงที่ไม่ได้พูดได้คุยกับคุณ หรือช่วงที่ห่างกันไปเนี่ย นกรู้สึกว่าตัวเขาเองรู้สึก เบื่อหน่ายนะคะ รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีความรู้สึกแบบโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ เขาเหมือนเขาไม่มีใครอะค่ะ เขาท้อแท้ไปหมดเลยนะ บางท่านบางคนคนนี้เขาอาจจะมีปัญหาการเงินด้วยนะคะ ขอดูสิคะ แล้วคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ เขายังมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับคุณนะ คนคนนี้เป็น King of Swords นะคะ ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ คุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา คุณก็ยังยึดติดอยู่กับเขานะคะ คุณยังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะนิ่งกันไปแล้วนะคะ บางท่านบางคนไม่ได้พูดได้คุยกันนะคะ ห่างกันไปเนาะ อาจจะด้วยอุปสรรคปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ที่นกเคยบอกไปเนาะว่าอุปสรรคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านบางคนก็เป็นเรื่องของระยะทางนะคะ การงาน การเงินนะคะ หรือว่าเรื่องครอบครัวค่ะ ที่มีผลกับความสัมพันธ์ทำให้คุณและเขาจะต้อง เหมือนกับจะต้องแบบ ลดสถานะหรือว่าเงียบกันไปเนาะ ตอนนี้คุณมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะนะ คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองได้นะ แต่คุณยังมีเขาในใจ คุณก็ยังไม่รู้จะยังไงดีนะคะ คุณยังคิดมากเรื่องของเขาอยู่เช่นกันนะ ทีนี้เดี๋ยวขอดูนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ย อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะ ขอดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรให้กับชาวธาตุไฟบ้างคะ โอ้8ถ้วย Queen of Cups The World โอ้โห เขาอยากบอกอะไรคุณ The Lover นะคะ Strength นะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันด้วยวัยด้วย ภาษาเชื้อชาตินะคะ วัฒนธรรมก็ได้นะ มีความแตกต่างกัน แต่เขาอยากจะบอกคุณว่า ตอนนี้นะ8ถ้วยเนี่ย การที่เขาหันหลังให้กับคุณไป หรือว่าการที่เขาไม่ได้อยู่นะตรงนี้แล้วนะคะทำให้คุณเสียใจอะไรก็ตามนะ คุณยังเป็นคนที่เขารักเสมอ คุณยังเป็นคนสำคัญ คุณยังเป็นคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ คุณคือเนื้อคู่ของเขาเลยแหละ คือคู่แท้ นะคะ เป็นคู่แท้ของเขา เป็นคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย อยากจะใช้ชีวิตด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่ เขา อยากจะบอกคุณ แต่ตอนนี้เขาอาจจะมีภารกิจอะไรหลายๆอย่าง หรือความสัมพันธ์นะตอนนี้มันอาจจะยาก มันอาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับคุณและเขานะคะ เขาจำใจที่จะต้อง หันหลังจากคุณไปก่อนนะตอนนี้ 8ถ้วยคือ การหันหลังไปนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากจะไปนะ ไปด้วยความจำใจนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ คุณยังคือ ว้าว คุณคือคนที่มีคุณค่าสำหรับเขาเสมอนะคะ มีไพ่คู่ขึ้นมาด้วยนะคะ ในสำรับนี้นะ มีไพ่คู่ถึง2ใบแหละนะ เมื่อกี้นกก็เห็นKing of Swords ขึ้นมานะ อันนี้ก็เป็น Queen นะคะ และเนี่ยเป็น Queen of Swords กับ Queen of อ๋อไม่ใช่ โทษทีค่ะ Queen of Pentacles กับ King of Pentacles นะคะไพ่คู่ขึ้นมาสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ คุณและเขาคือคนที่เหมาะสมกันที่สุดแล้ว คุณคือคนที่เขา มองว่าคุณน่ะคือเนื้อคู่กันนะคะ นะ ไพ่ขึ้นมายืนยันค่อนข้างชัดเจนนะคะไพ่คู่ไพ่ The World ไพ่ของการแต่งงานนะ ถ้าเขาจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งหรือ เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหนึ่งก็คือคุณเท่านั้นนะคะ นะ เดี๋ยวนกขอเก็บก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ The Star นะคะการเยียวยาเนาะ การปรับความเข้าใจนะคะ การสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ การกลับมาสานต่อนะคะ The World ว้าวการวนกลับมานะคะ The Wheel of Fortune คุณและเขานะคะถ้ามีการห่างหายกันไปนะ อาจจะต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นะ ทำหน้าที่ของกันและกันให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ สิ่งที่เขาจะทำนะ The Wheel of Fortune เขาอาจจะต้องไปทำอะไรบางอย่างให้เรียบร้อย ทำให้ตัวเขามีความพร้อมนะคะ ที่สุดในชีวิตเขาก็ได้ เพื่อที่จะวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้เพราะคุณคือคนที่ สำคัญสำหรับเขามากๆนะบางท่านบางคนคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ The Star นะคะหรือคุยกับซุปตาก็ได้นะ คุณยังเป็นคนสำคัญคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาค่ะ เขาจะวนกลับมาค่ะคนคนนี้เขาจะกลับมาในวันที่เขารู้สึกว่าเขา พร้อมแล้วนะคะ เขาอยากให้คุณรอเขาด้วยนะจริงๆแล้วอะ อยากให้คุณรอเขาด้วยการมีความสุข ด้วยตัวคุณเองได้เหมือนกับว่าการรอคอยของคุณเขาไม่อยากจะให้คุณทรมานเขาอยากให้คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองได้ด้วยแล้วก็ เขาก็จะกลับมานะคะ นกมองว่าอุปสรรคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็อยู่ที่เรานะว่าเราอยากจะรอไหมนะคะชาวธาตุไฟนะ ทุกคนมีเจตจำนงอิสระนะคะที่จะเลือกแล้วก็ตัดสินใจชีวิตของตัวเองเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ พัฒนาการความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะเป็นอย่างไร6ถ้วยเห็นไหม ความคิดถึงความห่วงใยนะคะความรัก6ถ้วยการกลับมาคืนดีค่ะ เขายังรักคุณนะคะเนี่ยไพ่คู่ขึ้นมาอีกแล้วอันนี้ Queen of Cup แล้วก็นี่ King of Cup นะไพ่คู่ขึ้นมาอีกแล้วคุณและเขานะคะ เป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะนกต้องบอกอย่างนี้เลยนะ เป็น คู่แท้พรหมลิขิตนะคะโชคชะตานะคะนำพาให้ มาเจอกันนะคะหรือเป็นคนในอดีตชาติก็ได้นะคะที่แบบว่า รู้สึกผูกพันกันอย่างบอกไม่ถูกนะคะ คุณและเขาจะได้กลับมานะคะในความสัมพันธ์นี้การรอคอยค่ะ การรอคอยนะบางท่านบางคนคุยกับคนที่อยู่ห่างไกลกันรอคอยนะคะที่จะได้มาพบมาเจอกันได้มาสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ รอคอยอย่างมีความหวังเนาะ Nine of Swords เขาจะมาแล้วนะคะถ้าคุณรอเขา คนคนนี้จะมีการ take action แล้วนะ เขาคือเนื้อคู่ของคุณแล้วสิ่งที่เขาคิดเขาก็คิดว่าใช่คุณคือคนที่เป็นเนื้อคู่ของเขานะคะเขาจะมีการ take action แล้วเขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ ถ้าคุณยังรอเขาอยู่นะคะยังไงก็ ในไม่ช้านี้นะคะเขาจะมามอบความรักให้กับคุณค่ะความสัมพันธ์นี้ยังคาดหวังได้นะถ้าจากหน้าไพ่นะคะ ถ้าอยากแนะนำอยากบอกอะไรให้กับชาวธาตุไฟบ้าง ว้าวเห็นไหมคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะไพ่บอกอย่างนี้คุณจะได้กลับมาปลูกต้นรักด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นความรักที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยดูเม็ดถั่วสีใหญ่มากนะคะอุดมสมบูรณ์มากนะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันจริงๆนะคะไพ่บอกอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม ไพ่ของการรอคอยอ่ะ อีกคนนึงก็รออีกคนนึงก็อยากให้รอนะคะ นกมองว่าการรอคอยของคุณไม่สูญเปล่านะคะไพ่บอกนี้ว้าวไพ่ขึ้นมาดีมากเลยอ่ะ อันนี้คือสับไพ่แล้วนะแต่ไพ่ขึ้นมาดีนะ ขอให้ทุกคนรับพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ คนคนนี้คนที่คุณรอคอยนะเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณเป็นโซเมทของคุณนะคะThe High Priestess คุณคือคนที่เขา ปรารถนาคุณคือคนที่เขารักนะคะแล้วก็หลงไหลในตัวคุณมากๆนะคะ สองเหรียญการกลับมาของใครบางคนนะคะ The Empress ว้าวที่หนึ่งในใจคุณ ที่หนึ่งในใจเขานะคะก็ นกมองว่าคุณมีโอกาสได้สมหวังกับความรักครั้งนี้ นะคะไพ่แนะนำว่าอย่างนี้แล้วก็การที่คุณกลับมารักตัวเองก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆถ้าคุณกำลังทำอยู่ตอนนี้นะ แน่นอนนะคะ คุณอาจจะต้องไปทำอย่างอื่น ไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ ถ้าคุณยังอยากจะรอคนคนนี้กลับมา เพราะยังไงเขากลับมาแน่นอน แม้คุณจะไม่ต้องการเขา เขาก็กลับมา แต่อย่างที่นกบอกไปนะคะว่าอยู่ที่คุณนะ คุณอยากจะรอเขาก็ได้ ไม่อยากรอก็ได้ นะ เพราะทุกคนมี เหตุและผลเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้เขารักคุณนะคะ เขาจะกลับมาเพื่อเป็น คู่ของคุณ เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณ อาจจะมีการแต่งงานกันเกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับบางท่านบางคนนะ ที่อยากแต่งงานนะ มีโอกาสได้แต่งงานแน่นอนนะคะ มีพิธีการแต่งงานเกิดขึ้นนะ การกลับมาครั้งนี้จะเป็นความรักที่ มีความสุข สมหวัง ดูอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วคนคนนี้เขาให้เกียรติคุณมากๆนะคะ แล้วคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขามากๆนะคะ แล้วก็คนคนนี้เขาทำให้คุณรู้สึกรักตัวเอง มากขึ้นด้วยนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ